ตอนนี้ก็คือต้องพกตลอดเวลาออกไปตกปลา
ที่เขาบอกว่าทำให้ปลาตายโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละแต่การไล่เลือดแทงหัวมันเหมือนแบบจึ๊กหนึ่งช็อต
เออแล้วเมื่อกี้นี่เราจ้วงได้ไหมเมื่อกี้
ก็จะจ้วงแล้วพี่แต่มันกดลงไง
<laughs> มันตกใจเห็นตะขอไงมันตกใจเห็นตะขอ
มันกดไง มันจะจ้วงแล้วเมื่อกี้แต่มันกดลงไปอีก
ลากมานี่ ลากมานี่หน่อย
มันไม่มีจังหวะอะไรปาก
มันไปอยู่ใต้นี่ด้วย
จะเอาตรงไหน
รอจังหวะดีๆ ที่ลงตัว
หลบพลาดมามันจิ้มบวกเรือแล้วทะลุอีก งับก็ให้วะ
หมักเขาให้
เดี๋ยวไล่ลมให้
สู้ครับสู้ๆครับ หนาวเอาสักจ้วงไว้เนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนพี่งัดให้ก็ได้
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ตั้งแต่ปลายที่ผมโดนมันตัวเดียวก็พอแล้ว
อืม
มันรอวันนั้นโอ้โห เสียเวลามาก
อ๋อต้องวิ่งเข้า
เฮ้ย
หาการ
มหาชัยอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
โอ้โห
เมื่อวานไงตรงนี้ไงจำไม่ได้
เออ รู้สึกว่าไอตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเอาตะขอโอออกให้กูด้วยนะ ว่าเอาโปรฮันเตอร์กูไป
โอ้เด็กว่า
แต่เห็นแล้วแต่เห็นตัวแล้วมันขึ้นมาแล้วไงเนาะ สู้ๆเพื่อน เอาเก็บสาย
ให้มันรออีกรอบหนึ่ง น่าจะจบ
ตอนนี้มันอยู่ที่สีน้ำเงิน
น่าเอาค้อนมาด้วยเนาะพอขึ้นมาซัดเลย
มันทุบดี สมปั้นไหม
โอ้ เดี๋ยวมันดีด
เงียฟันใส่นะ
เดี๋ยวมันเอาฟันเงียบเขาหน้า
ผมปั้นเลย้
โอ
รอบนี้
ไม่ใช่ที่มันออกเนี่ยคือมันจะลอยจริงมันจะเป็นสัญชาตญาณมันคือมันออกปุ๊บแล้วมันจะลอยแล้ว เนี่ยเห็นไหมเห็นแล้วเนี่ย
เนี่ยตื้อปุ๊บมันจะ รอ
เนี่ยลอยแล้วเนี่ยนาว เนี่ยเห็นไหม ดูจากสายมันเฉียง
ว่าเอาขาเครื่องขึ้น
ไหนได้ เอาหางเครื่องฟันมา
ต้องมาเต้นไหมพี่
ต้องใส่ไม่อยากฟังเสียงพิณอีก
บอกกูยอมแล้วกูยอมแล้ว
เจอกูขนาด
พิณมหาปลัย
ไปขึ้นจริงวะ
เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
นาวนอนก่อนเก็บแรงก่อนนาว ได้เวลาจ้วงแน่ๆล่ะถึงเวลา ไคจู ไคจูนครศรี เฮ้ยเอ็มร้อยต้องมาแล้วเพื่อน
มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
รอบนี้มันไม่ยอมลอยวะ ใช่ปะ ขึ้นมาขึ้นละขึ้นละขึ้นละ ขึ้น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 เก็บ ขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ขี้แต่ขอซูโม่ <laughs> ปกติไม่ล่าเต็กเล้งนะ <laughs> วันนี้มาล่าไข่จู ขึ้นละขึ้นเร็วแล้วตอนนี้ขึ้นเร็วแล้วด้วย นาวจิกรอไหมนาว
ส่วนนี้ไม่น่ามีอะไร
<laughs> เพราะไอตัวนี้อยู่ใช่ไหม คิดถึงสมัยขออีกทีเนาะงัดกันอย่างนี้แหละโหสี่คนเปลี่ยนอะ เออ แต่ฟันมันไปโดนสายสลิงอะ
เรื่องมันขาดที่วิวผม ผมถึงมันตั้งนานไม่ขาด
มันหมุนละเพื่อนมันหมุนไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละ
ลูกเขา
มันล่อนอยู่ใต้นี่แหละกี่สีนี่สีที่เรากี่สีวะสีฟ้าใช่ไหมสีนี้แล้วสีฟ้าแล้วหมด
ฟ้า เดี๋ยวแม่ครับที่นี่นะเอา
มันเที่ยวนะ